สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 นะครับ พามาเบิ่งฮวก ฮวกใหญ่พี่น้อง บ่ฮวกน้อยเด้ ฮวกใหญ่ <coughs> ตอนที่แรก อันหมู่นี่อายุประมาณ 26 มื้อเด้อพี่น้อง ผมมาลงมาตอนเขาอายุประมาณ 9 หรือ 10 มื้อนี่นะครับ ครับพี่น้อง แล้วก็มาอยู่ข้างล่างได้ 16 มื้อแล้วครับ ที่แรกตัวบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง ลูกกบเขาอยู่ตัวบ่ใหญ่ คือจั่งที่คลิปที่ผมถ่ายผ่านไปพี่น้อง ลูกกบเขาตัวน้อยหนึ่งบ่ใหญ่ปานใดนะครับ เนื่องจากว่าเขาอายุครบแล้ว เขาน้อยแต่อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบนเขาน้อยแล้วนะครับ ก็เลยบ่ใหญ่ บัดทีนี้หมู่ใหญ่ๆ หมู่ใหญ่นี่คือเขาอายุ ตอนนั้นเขาบ่ทันใหญ่นะครับ พี่น้อง เขาน้อยๆ อยู่ เขามาใหญ่อยู่ข้างล่าง เขาบ่ทันเป็นลูกกบนะครับ เขามีเวลาได้กินอาหารนะครับ เขามีเวลาได้กินอาหารพอแล้วก็อาหารก็พอเพียง แล้วก็น้ำก็สะอาดนะครับ น้ำเขาสะอาด เขาสามารถลอกคราบได้ตลอดเวลาที่เขาอยากลอกนะครับ แล้วก็มุดขึ้นมุดลงได้ไกล ทำให้เขาตัวใหญ่นะครับ พี่น้อง อาหารก็สมบูรณ์ กินก็สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากเขามีเวลาพอนะครับ เขาก็ได้ตัวใหญ่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง ตัวใหญ่เด้ แต่ว่าชุดแรกตัวน้อยนะครับ แต่ว่าชุดสองตัวใหญ่เด้ ลูกอ๊อด ลูกกบนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ตัวใหญ่ เริ่มขึ้นมากินเหยื่อละ ตอนแรกบ่ทันขึ้นมาเด้ เนื่องจากว่าอากาศมันร้อนนะครับ ลูกอ๊อดนี่ปกติถ้าแดดร้อนๆ เขาบ่ขึ้นมา เขาขึ้นมากินดอกพี่น้อง เขากินอยู่ข้างล่าง จักหน่อยเม็ดหมู่นี้มันก็ละลายลงไปเนี่ยในน้ำนะครับ มันก็มุด มันก็น้ำหนัก มีน้ำหนักขึ้นก็มุดลงไปในน้ำ เขามุดลงกินในน้ำหมดแล้วพี่น้อง ลูกอ๊อดหมู่นี้ หมู่ใหญ่ๆ นะครับ เขาสิบ่ค่อยขึ้นมาดอก อันนี้เขาถืกกินเขาหิวหนักอยู่แล้วผมว่า เพราะว่าสายแล้วมื้อนี้ 9 โมงหรือ 10 โมงแล้วบ่ มาให้กินนะครับ มันสาย ปกติเขากินบ่เกิน 7-8 โมงเลยพี่น้อง แต่การให้อาหารลูกอ๊อดนะครับ วันนี้ผมให้สายโพด มันก็เลยบ่ค่อยขึ้นมากินนะครับ หลายเด้พี่น้อง บ่น้อยเด้อยู่นี่นี่ เต็มเลยเด้นี่ ครึ่งหนึ่งของชุดที่ไปเลยนะครับ นั่น แต่ว่าหิวหนักนะพี่น้อง ขึ้นมาละ เห็นตัวหนึ่งขึ้นมาก็ขึ้นมานำกันนะครับ ดึงขากันเห็นบ่นั่น เห็นบ่พี่น้อง ฮวกมีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง ฮวก เพียงว่าผมเสียดายชุดแรกนะครับ มันเลยตัวน้อย มันเลยต้องใช้เวลาในการเลี้ยงอนุบาลให้ใหญ่จักหน่อยนะครับ ก่อนที่ย้ายบ้านได้นะครับ เอาไว้ในหั่น เอาไว้ในบ่อซีเมนต์ ผมบ่ได้กลับหัว มันน้ำตื้น เลี้ยงน้ำตื้นมันก็ตัวน้อยนะครับ เลี้ยงลูกอ๊อด มันก็เลยตัวน้อยลูกกบชุดแรกที่มันสมบูรณ์มันตัวน้อยนะครับแต่ว่าก็ใหญ่คือเก่าหรอวะ ให้อาหารให้หยังสมบูรณ์ก็ใหญ่ปั๊บเพื่อน ที่แรกมันหลังคือ มันเลี้ยงน้ำตื้นนะครับ วันนี้พอมันลงมาน้ำลึกเนี่ยหมูตัวใดมันใหญ่สางมันใหญ่เรียวได้บัดนี้ลูกหลาเพื่อนลูกหลานะครับ มันลูกหลาแต่ว่ามันเกิดพร้อมกันนะครับ ใหญ่เรียวเขามีโอกาสได้กินอาหารเยอะเลยก็มีเวลาในการสัมผัสน้ำได้โดนนะครับ หรือใหญ่ไว้นะครับ เห็นป่ะพี่น้อง นี่ตัวใหญ่เลยบ่มือได้นี่พี่น้องบ่มือได้แต่เบิ่งได้ เป็นลูกกบนี่ว่าไอ้ ลูกกบบ่มีหางกบด้วยมัน มีแต่ตัวใหญ่คือยังชุดแรกนะครับอันนี้เป็นชุดสองนะครับ ไม่ได้ตัวใหญ่นะครับทายมาพ่อหอมปากหอมคอนะครับเอาตามนี้เด้อพี่น้องคลิปนี้เด้อ พอกันไหมคลิปหน้าเด้อ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ